สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ ของวันอาทิตย์ค่ะ 29 เหรอคะ หรือว่า 30 หัดฟั่นเชือกค่ะ อันนี้จะเอามัดผม นี่จะเอาทำมา ขี้สาย ตะเกียงจุดลอยกระทง นี่ค่ะ เห็นอาฟั่นมาก่อน กับขา ก็เพลินดีค่ะ แต่ใช้น้ำมันพืชมันไม่ค่อยติดนะคะ นี่ก็ทำจากน้ำมันพืชค่ะ ไม่ติดค่ะ ไม่ค่อยติดค่ะ <laughs> ทำไว้สองอันละ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นน้ำมันก๊าซ โอเคค่ะ